สวัสดีนะครับ เอ้า ไปทางไหนเนี่ย มาเต็มรถมาเลยนะครับ รถโรมันลานสักจังหวัดอุทัยนะครับ คันนี้ยันมานะครับเสียงท่อเดิมๆ ไปทางไหนเอ่ย บุ๊บ <laughs> ถอยชุบ ยันมา120นะครับ ใช้สายพานเส้นเดียว นี่เขามีสายพานเขาอยู่นะ ปุ๊บเห็นแล้วโอ้โห โครงกระทิงแดงนะครับ โอ้ท่อเฮ้ยท่อแซด ไปแล้ว ชุดโม่นะครับ ตอนนี้สอบถามพี่เข้ามานะครับ มันแห้งโลละ8 บาทนะครับผม ถ้ามันสดน่ารู้สึกว่าจะ3 บาทกว่านะครับ เขาก็เลยตากแห้งดีกว่านะครับ อย่างราคาชุด อุปกรณ์โม่มันนี่ก็ถ้ารวมทั้งเครื่องโครงด้วยก็ ประมาณ100,000 กว่าบาทนะครับเพราะเขามีอู่ต่ออยู่ สับละเอียดสับละเอียด ประมาณ2 ตันกว่านะครับ เอ้ย ประมาณ2 ตันเท่าไหร่ครับเนี่ย ประมาณ2 ตันเท่าไหร่น่ะ
2 ตัน 3
2 ตัน 3 2 ตัน 3นะครับทุกคนโอ้2 ตัน 3ดูดิโม่ไม่ถึง แป๊บเดียวนะครับจะหมดแล้ว ไวมาก ปั๊บ ช่วยคุยหน่อย ปั๊บ โอ้ เป็น เขาเรียกอะไรนะกระปุก อะไร ปุกเฟืองรถ ให้ผมถามเขามาเมื่อกี้ผมลืมไปแก ผมก็จำไม่ได้นะครับ หมดแล้ว เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวถามพี่เขาหน่อยว่าวันหนึ่งได้ประมาณสูงสุดกี่เที่ยวนะครับ ขยมปุ๊บ โอ้ นิ่ม เอ๊ะสูงสุดได้วันละกี่เที่ยวสูงสุดนะครับ
10ก็มีครับ
เป็น10เที่ยวนะครับ อยู่ที่ระยะทางด้วยป่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ สองเตะ แดดก็ร้อนนะครับ วันนี้ได้กี่เที่ยวแล้วพี่
อันนี้ที่ห้าเที่ยวครับ
ได้5เที่ยวแล้วนะครับ ปุ๊บ สุดยอด อย่างนี้ถือว่ามันโม่ง่ายไหมพี่ มันอย่างเงี้ย
ง่ายครับ
นี่นะฮะ ออกมาเป็นแบบนี้เลย แต่ก็มีรถเกียร์มาตากนะครับ ไปต่อ ปุ๊บ แหมยันมาในเสียงนิ่มจริงๆนะทุกคน ไปต่อนะครับ เอาล่ะ